นี่ครับ ประเพณีบุญข้าวสาก นี่ มีหยังแหน่แม่แก้ว มีหลายอย่างครับ มีข้าวเหนียวดำ มีข้าวโพด มีลองกอง มีหลายอย่างครับ เนี่ย มีขนมครับ มีกล้วยครับ นี่ครับ อีกชิ้นหนึ่ง นี่ขนมกระยาสารท ส้มเขียวหวาน อย่างละเล็กอย่างละน้อยครับ นี่ อิหยังต่างๆ ก็เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา นี่ครับ ตามประเพณีบุญเดือน 10 ครับ บุญข้าวสาก เป็นการเฮ็ดบุญในระหว่างช่วงเข้าพรรษาครับ บุญหาบรรพบุรุษ นี่ครับ ทั้งหมดจำนวน 10 ครับ จำนวน 10 ห่อ จำง่ายๆ เนาะ บุญข้าวประดับดิน บุญเดือน 9 เฮาไปทำกลางคืนครับ ประมาณตี 3 ทำ 10 ทำ 9 บุญเดือน 9 ทำเก้าห่อ จำง่ายๆ บุญเดือน 10 นี่ก็เป็น 10 ห่อนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ครับ นี่ บุญเดือน 10 เฮ็ดข้าวสาก เฮาไปยายตอนใด ประเพณีของสงทอก็ยายตอนเพลครับ ยายแล้วก็มาทำพิธีทางพระครับ พระเพล ถวายภัตตาหารเพลแด่พระพุทธเจ้านะครับ พอดีทางมานาเฮาก็เฮ็ดข้าวก่ำ มีข้าวก่ำครับ เลยได้เอาข้าวก่ำมาใส่ข้าวสากนำครับ แต่ก่อนบ่มี มีข้าวสีดำ ข้าวดำลุ่มขัวก็ได้ใส่ ตอนนี้แม่แก้วสิเอาหยังมาใส่อีกเนาะบาดนี้ อันนี้คือหยังนี่ครับ
เห็ดค่ะ
โอ้ ตัวนี้คือเห็ดครับ นี่ ได้หลายอย่าง นี่ ให้ครบ ทั้ง 10 ห่อครับ จักหน่อยสิได้ฟัง แม่แก้วเว้าเพิ่มเติม ให้ความเห็นเพิ่มเติม นะครับ เพราะว่าทำมาทุกปี ทำมาตลอดตามประเพณีครับ บุญข้าวประดับดิน บุญข้าวสาก มีหยังอีกแน่บาดที่ยังบ่ทันใส่ อันนี้คือหยังนี่
ปิ้งกบ
ปิ้งกบ เอาหยังใส่แน่ หรือว่ามีหยังก็ใส่บ่
ใส่ปูปลา
พวกปลา กบ
กล้วย อ้อย
กล้วย อ้อย ข้าว
ของแจ่ว
ของคาวของหวาน
บักพริก หอม กระเทียม
โอ้
เป็นผงเป็นไข่
อ๋อ ให้ใส่หลายอย่าง
ป่นเห็ด ผลไม้ก็ใส่ทุกชนิดที่มี
ครับ หลากหลาย มีความเชื่อว่า ให้ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษได้อยู่ได้กิน ตามความเชื่อเป็นประเพณีครับ นี่พริก พริก
ครบเลย
แต่ความจริงในการทำบุญต้องทำบุญ ถวายพระนะครับ ทำบุญตามประเพณี บุญข้าวสากตามประเพณี เพิ่นว่าทำบุญสิได้บุญก็ต้องถวายพระ ทำทาน อ้าว ทีนี้แม่แก้วลองเว้า เพิ่มเติมเบิ่ง อันนี้แม่นหยังนี่
เฟือง
เฟือง เฟืองหวานอย่างดี ยังอีกหลายที่เห็นบ่ทันใส่หรือใส่หมดล่ะ นี่ครับ ที่เตรียมมา เตรียมไว้สำหรับไปเพลนะครับ เพิ่นว่ามีหยังก็ใส่ว่าซั่น พอดีตอนนี้มีเฮาซื้อมาไว้ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไป ประเพณีทางชาวอีสาน บ้านเฮา เชื่อว่าทางอีสานทุกบ้านก็สิเฮ็ดคือกันนี่แหละครับ นี่ หมดหรือยังครับบัดนี้ อ้าว ขนมผิง ก็ยังบ่ทันใส่ มีหลายสิ่งหลายอย่าง เอาลงไปนำกัน ในห่อเดียวกัน
เดี๋ยวสิห่อให้เบิ่ง
อ้าว เนี่ย ขนมผิง ใส่แล้วบ่ทางนี้
โอ้ย ยังบ่ทันได้ใส่
โอ้ บ่ทันใส่ แต่สิห่อก่อนบ่
ใส่ห่อให้
เออ
ให้เบิ่ง
ไอ้พวกน้อยหน่านี่ บักเขียบนี่ใส่แล้วบ่
ใส่ไปแล้วค่ะ
โอ้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังเหลือแต่ขนมผิงเนาะ เพื่อบ่ให้เสีย เพื่อบ่ให้เสียเวลาท่านผู้ชมเนาะ นี่ เพิ่นกำลังห่อครับ ห่อให้เบิ่ง พับมา พับมาเข้ามานี้ แล้วก็จีบเข้าไปบ่ นี่ไม้เสียบ ใส่ไม้จิ้มฟันเสียบ พับเข้ามา พับเข้ามา แล้วก็ โอ้ เอาวิธีนี้ ครับ โอเค
เป็นห่อหนึ่งค่ะ
นี่ห่อหนึ่ง
นี่คำหมากออกยา
โอ้ นี่ว่าสิถามอยู่เมื่อกี้นี่ ห่อน้อยๆ แม่นหยังซั่น นี่
ห่อคำหมากออกยา
ครับ อันนี้ก็มี 10 อันคือกันบ่
มี 10 ค่ะ
มี 10 คือกัน ตอนแรกว่าสิถามอยู่ว่าห่อหยังวะ
นี่เป็นชุดหนึ่งค่ะ
พร้อมกับคำหมากออกยาเนาะ
ค่ะ
เนี่ย ทั้งคำหมากนี่ถือว่าชุดหนึ่ง
นี่ใส่แล้วนี่
โอ้ โอ้
อ้าว
ใส่แล้ว
ใส่แล้วนี่ชุดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ครับ
ที่ไปยายอยู่วัด
นี่
ไปให้เพิ่นเอาไปกิน เป็นข้าวถงข้าวไทยไป ค่ะ นี่แหละค่ะ
ครับ ทำแล้วก็รู้สึกสบายใจ ถือว่าได้เฮ็ดรำลึกถึงบรรพบุรุษนะครับ ถ้าบ่ทำตามประเพณีก็บ่สบายใจ ทำบุญคือทำให้สบายใจ เป็นผู้เสียสละทาน ใจดีเป็นบุญ ใจคุณเป็นบาปเนาะครับเนาะ นี่สบายใจ ส่วนจั่งใดสิได้บุญก็ท่านผู้ชมก็ฮู้จักอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็ทำตามประเพณี เฮ็ดทุกบ้านทุกเฮือนครับ บ้านสังทอ ตำบลสังทอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลครับ ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮาครับ มีอันใดดีๆ ประเพณีเรื่องนั้นเรื่องนี้ของหมู่บ้านก็สินำมาฝากท่านผู้ชมให้รับชมไปนำกันครับ เนี่ย มีหยังอีกซั่นน่ะ
ลืมใส่ข้าวต้มขนม
โอ้ ข้าวต้ม ข้าวต้ม อ่ะ
หลายแนว
เดี๋ยวเบิ่งมายังนี่ อ๋อ ข้าวต้ม โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามช่องมานาเฮานะครับ ให้พ่อศักดิ์ ไม้แก้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม